สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Ghost Shooting Hunting Game นะครับ เป็นแบบเกมแบบ sniper นะครับ อันนี้ผมเล่นมาได้นิดนึงแล้ว แต่ก็ไม่นานมาก ประมาณสิบกว่านาที เราไป setting กันก่อนแต่วันนี้ อ่าเอาเอาเพลงออกไหม น่าจะต้องเอาออกแหละทุกคนตัวนี้ อืมเฮ้ย sound ไม่ต้อง เอาเสียง เอา music ออก แล้วก็เลือดด้วย โอเค เอาเลือดออก ว่าดูแล้วแบบกลัวโดนโดนแบนไม่ใช่อะไร คือหลังจากที่เล่นไปมันแบบ ไอ้นี่มากอะเลือดแบบ นะ ดูแล้วแบบ ไม่เสี่ยงดีกว่า ไป เริ่มเกมกัน มันก็จะมีประมาณนี้ทุกคนอะมี quest main quest ก็จะเป็นอันนี้ มีล่าสัตว์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนู่นนี่นั่น เดี๋ยวไปล่าสัตว์ก่อน เอาเงินแป๊บ มันมีดูโฆษณาด้วยนะ อืม เอาของรางวัลเพิ่มอะแต่ตอนนี้เสียงลั่นมากเลยทุกคนผมขออนุญาต <coughs> เบาเสียงแบบ ลั่นเกินเสียงนกในป่าเนี่ย เป็นหมีนะ มีสีน้ำตาลดูแล้วโหแม่งอยู่นู่นด้วย วิธีการเล็งใช่ไหม นี่กดทางซ้ายเห็นไหม กดเข้าไป เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ตั้ม บอกเลย นัดเดียว จึกแต่ไม่มีเลือด เพราะว่า เราเอาเลือดออกไม่งั้น มันจะดูโหดร้ายจนเกินไป โอเค มี double นะครับ ดูโฆษณาแต่เราไม่ดู โอเค give up ไปซะ ก็ได้มาแปดร้อย โอ้ย มีตังค์อยู่สองพันสามเดี๋ยวขอไปอัปเกรดปืนแป๊บนะทุกคน เข้าตรงนี้นะครับคำว่า gun ของเราใช้เป็น เอ่อ sniper ตอนนี้ใช้ เอ็ม สองสี่ อัปเกรดมันซะ อ่าพันแปด จัดไปจบ เหลือตังค์อยู่นิดหน่อย ออก อันนี้แหละ ไป main quest กันดีกว่า ไป โอเค target ของเรานะครับ เป็น ระเบิดพลีชีพ แม่งอยู่ไหนวะ อืม อืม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  ให้ระเบิดพลีชีพอ๋อนั่นไง ต้องมึงนี่แหละ เพราะมึงวิ่งมา <laughs> เงยไม่ได้ซูมนะ <laughs> Headshot challenge โอเค เขาเจอบอสเลยเหรอ เอาไปไปดูดิ เป็นไง ชิบหายแล้วอะไรเนี่ย ตัว target ก็คือเป็นผู้ก่อการร้ายมาไป target two gunman ไอ้สอง มือปืนออกอยู่นี่ เอาเหี้ยไม่ไม่ไม่ไป ล่วง จบไหมล่ะ นี่แน่ เรียบร้อย นี่ถ้าเป็นแบบ ใส่เอฟเฟกต์เลือดนี่คือแบบเลือดแม่งพุ่งอ่ะ อืม ไปจบ ได้เพชรอ๋อนี่มันมันเราไม่ได้ไงมันเป็นแบบเหมือนธนาคารอ่ะ อืม ไปไป ไปไป ดูโฆษณาได้ตังค์เจ็ดร้อยเดี๋ยวค่อยดูนอกรอบเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคมีตังค์อยู่แปดพันโอ้โหเชียชนะบอสที่หนึ่งได้ตั้งแปดพัน มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วอัปเกรดปืนก่อนเลยจังหวะนี้มี เอ อาร์ ด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนขออัพไอ้ เอ็ม สองสี่ ก่อน ปึ๊บ กระสุนบวกมาเป็นสามโอ้โหกูจะบ้าตาย อืม สองพันหก อ๋อจบ เอ่อเอาเป็น เอาเป็นกระสุนแล้วกัน สามพัน muzzle ได้อยู่หรอก แต่ตั้งอีก พันสองได้ไหม ไม่ได้แล้วว่ะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูปืนกันทุกคน ไหนมันก็จะมีอันนี้เป็น เอ อาร์ นะ ถ้าทุกครั้งมันต้องดาวน์โหลดด้วยวะ มันไม่ดาวน์โหลดให้มันเสร็จสับไปเลย นี่ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะแต่ก็ ผมว่าปืนมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หมายถึงว่า detail อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้สวยมาก มันดูทื่อๆนี่เป็น shotgun นะครับ ประมาณนี้ แล้วคิดดู shotgun ใส่ลำกล้องอ่ะ มันจะบ้าหรือไง อืม โอเคอันนี้เป็นปืนสั้นนะครับ ปืนสั้นทำไมโหลดนานจังล่ะ แล้วดูปืนสั้นใส่ลำกล้องโอ้ตลกตลก ตอนนี้ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้ Ghost Shooting Hunting Game นะครับก็ มีหลายภารกิจให้เราทำให้เราเลือกทำนะครับแล้วก็ดูโฆษณาได้อะไรได้นะแต่นั่นแหละโฆษณาแม่งก็ชอบเด้งเข้ามาตอนเราเล่นจบ หัวร้อนเลย โอเคครับเดี๋ยวไปว่ากันสำหรับเกมใหม่นะครับ จะมีเกมอะไรอีกไหมต้องรอดูนะครับอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์นี้ก็นี่แหละเกมใหม่ที่โหลดมา หาเจอแค่นี้ ที่เหลือคือแบบไม่ได้อะไม่ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปว่ากันนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับทั้งผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่าด้วยนะครับรักทุกคนนะจ๊ะจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บๆ